ความนะครับบ่งบอกถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในกระบวนการบริหารองค์กร ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันคือให้ความรู้ ให้กระบวนการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ เหตุที่ไม่พึงประสงค์เหตุร้ายต่างๆเกิดขึ้น ต้องขอบคุณทั้งทั้งทั้งสามท่านนะครับ และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ผมขอฟังอีกหนึ่งท่านนะครับ หน่วยงานที่อยู่นอกสังกัดในความเป็นของโรงเรียนประถม นะครับ ขอหนึ่งท่านว่า ท่านผอ.พีรดานะครับ มีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นแหล่งศึกษาดูงานเป็นแหล่งถ่ายทอดงานระดับประเทศหรือไม่ เพราะว่าการประเมินครั้งนี้เป็นถือว่าเป็นการประเมินระดับชาติระดับประเทศ กระบวนการต่างๆจึงค่อนข้างจะต้องลงลึกเพื่อประกอบการตัดสินใจ เชิญท่านผู้อำนวยการประถมโรงเรียนอนุบาล นาจรวยเนาะ เชิญเชิญครับ
เรียนท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉันสิริพรถาวรค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจรวยกลปกลางอุปถัมภ์ ซึ่งถือว่า มีชัยภูมิที่ดีมากสำหรับโรงเรียนที่อยู่ใกล้กันนะคะท่านคะ
ครับ
เราจะอยู่เยื้องกันไปนิดหน่อย
ครับ
นะคะ สำหรับในส่วนที่ว่าเป็น เป็นเครือข่ายโดยตรงหรือไม่นั้น ตัวดิฉันเองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนคุณภาพค่ะท่านค่ะ
ครับ
เขามุ่งเน้นเขามีมอตโต้คือเป็นเลิศวิชาการสื่อสารสองภาษา ฉะนั้นเราจะมีเราจะมุ่งเน้นตัวนั้นเป็นหลัก
อืม
แต่ก็จะมีในส่วนของ ขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้บางส่วนนะคะ ในสิ่งที่ท่านได้ให้คำถามมาดิฉัน มีมีประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนประถมนะคะ เราได้รับความร่วมมือ เราได้รับความช่วยเหลือจากสกลนี้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะทางวิชาการ
อืม
ทางวิชาการนี่คือโดยเฉพาะในส่วนของการขอความช่วยเหลือในด้านด้านวิทยากร เราจะ ส่วนใหญ่เราจะใช้เราเริ่มจากหลักสูตรนวัตกร นวัตกรก็คือใช้หมาก ปีนี้เราใช้หมากจองในการเดินเรื่อง ครูทุกวิชาต้องใช้หมากจองในการที่จะเอาไปเรียนรู้ เมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสไปนำเสนอที่เขตพื้นที่นะคะว่าเราจะใช้หมากจองในการเดินเรื่องในทุกวิชาเนี่ยได้อย่างไรนะคะ
อืม
เราทำผลิตภัณฑ์ไป สิบสอง รายการนะคะ เป็นอาหาร สิบ อย่างนะคะเริ่มตั้งแต่ไข่ตุ๋นน้ำหมากจอง
อืม
พุดเดิ้ล รวมทั้ง ที่เป็นข้าวของเครื่องใช้อย่างเช่น พวงกุญแจนะคะ
อืมครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่จะมาเติมเต็มให้เรา คือพี่ๆวิทยากรที่อยู่ในสกลนี้นะคะ
อืม
อันนี้คือเราได้รับความช่วยเหลือทางด้านวิชาการนะคะ
ครับ
คุณครูบางท่านก็ ขอมาโดยตรง
ครับ
หรือทำหนังสือมาเพื่อที่จะทำให้การขับเคลื่อนหลักสูตรของเราเป็นไปด้วยความสมบูรณ์นะคะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ
ครับ อืม
ส่วนประเด็นที่สองก็คือว่า เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือกันทั้งปีโดยเฉพาะด้านสถานที่
อืม
ท่านมีมือดีในในหน่วยงานของท่านคือมีมือป้ายที่ยอดเยี่ยมมากนะคะฉะนั้นป้ายของนาจรวยหรือการตกแต่งทั้งหมดเนี่ยเราจะขอจากท่านนะคะ
อืม
ซึ่ง ท่านก็ได้ใช้สถานที่ของเราโดยการเป็นหน่วยจัดสอบด้วยนะคะอันนี้ก็คือจะ
ครับครับ
ช่วยเหลือกันทั้งปีค่ะท่านคะแล้วก็ในประเด็นที่สามก็คือว่า
ครับ
บุคลากรทั้งสิบแปดท่านนั้น เป็นลูกศิษย์ด้วยนะคะเป็นลูกศิษย์ดิฉันเองแล้วก็เป็นน้องเป็นนุ่งที่เรา
อืม ครับ
อยู่ด้วยกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าบ้านดิฉันเองก็อยู่หน้าโรงเรียน
ครับ
ฉะนั้นสถานที่มันติดกันนะคะแล้วก็ทำงานด้วยกันบ่อยทั้งปี ฉะนั้น จึงถือว่าเป็นเป็นหน่วยงานสองหน่วยงานที่มีการช่วยเหลือทั้งปีนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผอ.ท่านเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะพิเศษมากเป็นคน
ครับ
friendly ที่เข้าหาง่ายค่ะแล้วก็ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอดนะคะฉะนั้นรู้อะไรไม่สู้รู้จักกันค่ะท่านค่ะดิฉันจึงมั่นใจว่าบุคลากรทั้งสิบแปดท่านของสกลนาจรวยของเรามีคุณภาพนะคะแล้วก็สามารถให้บริการการศึกษากับคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
ขอบคุณครับ น่าจะรวยนี่ไม่ได้ดังแต่ข้อง วันนี้ผมชื่นชม ชื่นชมแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานในภาคเช้านะครับภาคเช้านี้คงยุติในการสัมภาษณ์และกระบวนการต่างๆไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ